ครับคนต่อไปก็ เขารอนานแล้วนะฮะคนนี้ ไม่รู้เอาป้าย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  เอา น้องต้นด้วยน้องต้นด้วยเอาอย่าเมื่อยอย่าเมื่อยเอาไหนๆก็มากันหมดแล้ววันนี้นะฮะขอเสียงดังๆให้กับ
เดี๋ยวก่อนสงสัย
อะ ไร
ปิดปรับปรุงมันเรียกยากตรงไหนอะ
ปิดประตูไง มันเรียกยากเพราะว่ามันกำลังทำใจอยู่มันไม่อยากพูดอะไร
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
มันขออยู่กับตัวเองนะฮะอ่ะ
เฮ้ยเปิดดีๆนะเปิดดีๆเปิดดีๆ
กำลังจะเปิดดีๆที่ขึ้นมานิดนึงมันไม่ดีก็ตรงนี้แหละอ้าว คนต่อไปครับ ไป คนต่อไปครับขอเสียงดังๆให้กับ นัททิวไผ่งามเลยครับ ไม่มานะ
สูงก็ไม่เท่าเขาอย่าไปเรียกชื่อเขา
แหม โอเค เฮ้ยสูงอาจจะไม่เท่าแต่ความหล่อมันเกินขนาด
พอแล้ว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 
วันนี้เขามาสไตล์หน้าหนาวทุกคนอย่าตกใจว่าที่กรุงเทพหิมะตกหรือเปล่านะครับผมอยากจะบอกว่าที่นี่ยังไม่ตกนะครับแต่ว่าพอดี พี่เขาเนี่ยเป็นหนุ่มฮาร์วาร์ดนะฮะเขาอาจจะชินกับบรรยากาศที่นู่นนะขอเสียงดังๆกับพี่นัทศักดาทรหน่อยฮะ